ยกให้เป็นมาส์กในดวงใจเลยค่ะตอนนี้ Clarna Pink Clay Mask มาส์กเนียนนุ่มละมุนผิวมากๆเลยค่ะ
กับ เนื้อ
เขาเป็นโคลนพอกผิวเนื้อสีชมพูส่วนประกอบหลักนำเข้าได้แก่กุหลาบบัลแกเรีย
มี
ซึ่งตัวนี้เขาได้ฉายาเลยนะคะว่าเป็น King of Rose มีคุณสมบัติที่ช่วยให้ผิวเนี่ยสะอาดล้ำลึก ช่วยเติมวิตามินหลายชนิดให้ผิวดูกระจ่างใสดูสุขภาพดีขึ้น มาส์กตัวนี้นะคะ เขาช่วยดูดซับสิ่งสกปรกช่วยลดเลือนพวกริ้วรอย
ช่วย
รอยดำรอยแดงต่างๆ ลดการอุดตันของรูขุมขนให้รูขุมขนเนี่ยกระชับเขาอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ
ช่วย น้อง
เพื่อนๆใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย เพียงแค่มาส์กทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้มาส์กเนี่ยซึมเข้าผิวแล้วล้างออกใช้มาส์กตัวนี้พอกหน้าอาทิตย์ละ
ไม่ออก
สองถึงสาม ครั้งนะคะ บอกเลยว่าสุขภาพผิวหน้าเมย์เนี่ยดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ผิวหน้าเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผิวดูสะอาด รูขุมขนเนี่ยดูกระชับขึ้นด้วย ใช้ตัวนี้นะคะฝ้ากระจุดด่างดำผิวที่หมองคล้ำเนี่ยดูจางลงมากๆเลยนะคะ ชอบตรงที่ใช้แล้วสบายหน้าสุดๆเลยค่ะ เหมือนได้ดีท็อกผิวไปในตัวเลยเลยว่าถูกใจสายมาส์กแบบเมย์ที่สุดเลยค่ะ
บอก
หลงรักเลย